สวัสดีครับ ผมนายชญานนท์ ปัจชาบุตร วันนี้จะนำเสนอโปรเจกต์ Decision Classification ด้วยโมเดล DecisionTree ครับ DecisionTree นี้คือแผนภาพต้นไม้ในการตัดสินใจ มีการกำหนดการทำงานเป็นรูปแบบเป็น choice ให้เลือก ถ้าให้ข้อมูลตามลูกศรลงไปเรื่อยๆ ก็จะถึงราก ซึ่งจะเรียกตรงนี้ว่าประเภทต่างๆ classification นะครับ ในส่วนของ Gathering Data ผมได้เก็บข้อมูลเองนะครับ ย้อนหลัง สิบสี่ สิบสี่ วันก็คือข้อมูลก็คือ go out นี่จะเป็นผมไปออกกำลังกาย raining ก็คือฝนตก is hot ก็คืออากาศร้อน แล้วก็ sick ก็คือมีอาการป่วย แล้วก็ work ก็คือมีงาน stadium closed ก็คือเอ่อสนามออกกำลังกายปิดนะครับ แล้วก็ last time go out เราออกกำลังกายย้อนหลังล่าสุด ส่วน Y ก็คือไปออกกำลังกาย N ก็คือไม่ได้ออกไปกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ โมเดลและ training นะครับ ก็คือ เราจะเอา y และ n เนี่ยมาแปลงเป็นตัวเลขครับ y ก็จะเป็น หนึ่ง n ก็จะเป็น ศูนย์ ครับ แล้วก็โมเดลที่ใช้นะครับก็คือ DecisionTree Classifier นะครับ ก็เอา x กับ y มา train นะครับ Evaluation นะครับ ก็คือ sample ทั้งหมด สิบสี่ นะครับ แล้วตรงรากนะครับ มี value ที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ก็แสดงว่าโมเดลนี้ใช้ได้ถูกต้องนะครับ ในส่วนของการ predict นะครับ เราเอา index ใน index ที่ หนึ่ง มาทำนายนะครับ ผลปรากฏว่า array ได้เท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าโมเดลนี้ทำนายได้ถูกต้องครับ